ผมจะบอกนะบนโลกใบนี้มันหลงกันหมดเลยนะฮะ หลงปฏิบัติหลงไปทำนู่นทำนี่เข้าไม่ถึง <coughs> เข้าไม่ถึงปรมัตถสัจจะจริงๆ อาจารย์วิทย์เนี่ยมาทำหน้าที่ ทำให้คนเกิดปัญญาแยกระหว่างปรมัตถสัจจะ กับสมมุติสัจจะออกนะฮะ เหนือสมมุติ อืมแต่พวกคุณไปพยายามทำทุกวันเนี้ยฤาษีและก็โยคีเยอะ พยายามที่ตั้งสำนักทำนู่นทำนี่ปฏิบัติสร้างรูปแบบสร้างกติกามีวิธีกรรมขึ้นมาผมบอกไม่มีอะไร มันไม่เคยมีอะไรจริงๆนะฮะ เราเข้าไม่ถึงถอยไม่สุดหยุดไม่เป็นเห็นไม่ได้ เห็นความจริงตรงนี้ไม่ได้นะฮะ เออเราก็เลยหลงอยู่ ตรงนี้แหละฮะมันสำคัญ อืม คนมันหลงกันตรงนี้เยอะ หลงกันเยอะมาก นะครับ อืม แล้วไม่รู้ด้วยว่าตัวเองหลงนะฮะ อืม มันแล้วก็น่าสงสารคนเหล่านี้นะฮะ คนที่มาหาผมผมจะเปิดปัญญาให้อย่างเดียว อ่า ให้คุณเห็นคุณไม่ต้องทำอะไร นะฮะแค่ใจคุณยังไม่สงบพอคุณยังวางเฉยไม่ได้แล้วคุณจะไม่เห็นสิ่งที่ผมพูดคุณจะตามสัญญาสังขารอยู่ตลอด แล้วคุณจะพอตามสัญญาสังขารไอ้สัญญาสังขาร วิญญาณเนี่ยนะมันจะหลอกหลอนคุณ มันจะพามันไปจำไปตรงไปฟังตรงนู้นตรงนี้เขาพาไปปฏิบัติ ตรงนู้นตรงนี้มันเป็นความเชื่อเดิมๆเนี่ยฮะแล้วก็เก็บมาเอามา เอาออกมาปรุงแต่งต่ออยู่เรื่อย นั่นแหละเขาเรียกว่าวัฏฏะ นะฮะพุทธเจ้าบอกว่านี่แหละคือวัฏฏะมันเหมือนไก่กับไข่นะ จำมาแล้วก็มาปรุงแต่งต่อมีคนบอกว่าตอนแรกไม่มีอะไรเขาบอกว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันทีนี้มันไป มันไปหามันไปจำไปจำว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันมันก็เลยเกิดการหา หาเท่าไหร่ก็ไม่จบ อืมมันก็เลยอมทุกข์อมสัญญาตรงนั้นมาเป็นทุกข์ นะฮะ จริงๆแล้วเรารู้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว ผมไม่เห็นต้องคิดต้องพูดอะไรเลยผมจำได้หมดเลยผมมี ผมมี มีปัญญาอยู่แล้วทางโลกอะเห็นอะไรก็รู้หมดไม่เห็นจะต้องไปปรุงไปแต่งไปเสริมไปเพื่อจะเอาอะไรเลยมันรู้โดยธรรมชาติมันเห็นด้วยความเป็นจริงนะ ไอ้รู้โดยธรรมชาติมันมีอยู่แล้วแต่เพียงแต่เรายังไม่เห็นแจ้งในธรรมนะฮะยังไม่เกิดอาสวัคยญาณขึ้นมา เออ ญาณของผู้เห็นแจ้งสูงสุดอาจารย์วิทย์สูงสุดเห็นกลไกทั้งหมดนะ ผมจึงบอกว่าโห น่าสงสารน่าสมเพชคนทั้งหลาย ยิ่งไปเสียเวลากับการปฏิบัติออกบวช ออกบวชชีออกซึ่งไม่ได้อะไรเลยนะมีแต่เอาตัวตนไปเป็นทรมานตัวเองมีแต่กฎกติกามาครอบตัวเอง แทนที่จะอิสระหลุดพ้น เขาก็สอนให้เราไปทำนู่นทำนี่ ไปดูลมหายใจไปพุทโธไปนะโมสังโฆบางทีก็สอนให้เราจำ ให้เราฟังแล้วก็ไปคิดวิเคราะห์เพื่อจะเข้าใจเข้าใจก็ไม่จบ คุณเข้าไม่ถึงปรมัตถ์คุณไม่เห็นปรมัตถ์ตัวนั้นอย่างแจ่มแจ้ง สิ่งที่มันเหนือสมมุติบัญญัติ คุณไม่เห็นคุณแยกทำสองฝั่งไม่ได้ เออ มันไม่มีคำพูดคำอธิบายทำสองฝั่งนั่นนะ นะฮะเมื่อไหร่คุณอธิบายคุณก็จะตกลงไปไปไปใต้ฝั่งสมมุติปรุงแต่งหมดเลย นะฮะผมนึกบอกมันสอนกันไม่ได้อาจารย์วิทย์ชี้อย่างเดียวชี้ลงที่จิตคุณต้องพลิกจิต นะฮะพลิกจิตสู่โลกุตระปัญญานะฮะ เห็นความจริง พุทธเจ้าตรัสรู้อะไรรู้ไหม อนุตตรสัมโพธิญาณ ตรัสรู้ความไม่มีอะไรตั้งแต่แรกและก็ไม่มีอะไรสิ่งที่มีมันยึดถือไม่ได้มันเป็นไตรลักษณ์ นะฮะ ผมเมื่อไหร่คุณคิดตามผมคุณจะสร้างสัญญาตัวใหม่ขึ้นมา นี่เห็นไหม นะมโนมันจะกลับดักทั้งหมดเลย มันจะสร้างสัญญาครอบไว้ครอบไว้แล้วมาปรุงแต่งต่อเพื่อหาเหตุหาผล คลิปนี้ผมไม่อยากทำคลิปให้มันเยอะนะฮะ อืม ผมถึงบอกว่าผมปลดล็อกอย่างเดียว ผมกำลังสร้างสถานธรรมนะฮะตอนเนี้ย อืมเดี๋ยวคุณเพียรมาแล้ว วันที่สอง นะครับเทพสถิตก็สร้างสร้างเพื่อนำปัญญาที่ถูกต้อง ไปทำให้คนย่อภพย่อชาติให้คนได้เห็นประจักษ์ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงหมดเลยไม่แบ่งแยกนะฮะเข้าถึงได้ทั้งหมดเลย แค่คุณเปิดใจกับอาจารย์แล้วคุณสนับสนุนอาจารย์ ทุกอย่างทำให้มันถูกทาง สนับสนุนด้านปัญญาส่งเสริมอาจารย์ส่วนใครที่จะให้อาจารย์สอนตรงชี้ตรงอาจารย์ก็มีเงื่อนไขกติกา อ่านะฮะ มามันก็จะมีค่าครูค่าอะไรอันนั้นเป็นเรื่องต่างหากเพราะอาจารย์ต้องกินต้องใช้แล้วก็ต้องดูแลลูกศิษย์ นะครับ ส่วนสิ่งที่มาส่งเสริมเราจะเอาเผยเป็นหนึ่งเดียวแล้วเผยแพร่ธรรมะตรงนี้ออกไปนะฮะเพื่อให้คนเข้าสู่หลักปัญญาเอาแก่นกลับมาเหมือนพุทธเจ้าสอนโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยพุทธเจ้าสอนให้เราไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทรมานตัวเอง นะฮะที่พระองค์ทำมาหมดแล้ว พระองค์ไปสอนโพพายะ องคุลิมานปัญจวัคคีย์ทั้งห้าชฎิลสามพี่น้องได้หลายคนพระองค์ใช้ปัญญาสอนนะ เออเอาปัญญาล้วนๆเอาแก่นล้วนๆจากองค์ธรรมที่พระองค์ตรัสรู้เห็นจริงๆอ่ะรู้แจ้งเห็นจริงนะฮะ อืมว่าจริงๆแล้วอ่ะเราหลงแค่ตรงนี้เอง หลงสัญญาสังขารวิญญาณนามรูป นะฮะเราอยู่ในวังวนของวัฏฏะอย่างเงี้ยทำยังไงล่ะ มันต้องพลิกออกมาไง ออกมาเห็นแจ้งไง เพราะเราหลงอยู่ มันเลย หลงผิดอยู่ มันยังไม่เห็นแจ้งมันเลยยังไม่รู้แจ้งมันยังไม่เห็นถูกมันเลยยังไม่รู้ถูกมันเลยรู้ผิดมันเป็นอวิชชาอยู่นะฮะ นี่แหละฮะ ผมสงสารทุกคน ดังนั้นก็คลิปนี้ผมก็พูดสั้นๆแค่นี้นะฮะพูดอะไรเยอะมันก็ ปรุงแต่งทั้งนั้นนะสาธุครับสวัสดีครับ